เชิญครับคุณยูโร
เชิญนั่งตรงกลางเวทีเลยค่ะ
โอเคครับ
เป็นพระเอกที่มาแรงนะเวลานี้พี่ทิน
โอ้ หล่อเกินผมขออยู่แถวนี้ดีกว่านะฮะจะได้ไม่ต้องไปเทียบ
น้องยูโร
มาอยู่ด้วยกันดีกว่าครับผม
ราศี อยู่
น้องยูโรหรือเปล่าเมื่อก่อนพี่ทินเขาก็เป็นพระเอก
ครับผม
ครับครับไม่ใช่พระเอกเป็นตัวร้าย
พอ แต่หน้าพี่เหมือนพระเอกมากหล่อมาก
อยู่ไหนคุณยูโรมา
ขออภัยขออภัย เราเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีดนตรีขึ้นสวัสดีน้องยูโรนะค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ไปตรงนั้นพี่ไปเชิญครับคุณยูโร
เชิญด้านตรงกลางเวทีเลยค่ะ
ครับผม โอเคครับ
เป็นพระเอกที่มาแรงนะเวลานี้พี่ทิน
โอ้ หล่อเกินผมขออยู่แถวนี้ดีกว่านะฮะจะได้ไม่ต้องไปเทียบ
น้องยูโร
มาอยู่ด้วยกันดีกว่าครับผม
ราศี อยู่
น้องยูโรหรือเปล่าเมื่อก่อนพี่ทินเขาก็เป็นพระเอกนะ
ครับผม ครับครับพอสาม
ไม่ใช่พระเอกเป็นตัวร้าย
แต่หน้าพี่เหมือนพระเอกมากหล่อมาก
อันนี้
ขนาดใส่แมสยังหล่อขนาดนี้
อันนี้คืออวยกันเองเพราะ
อวยกันเองครับผม
อยู่ในสถานที่เดียวกัน
ฮะ
บ้านหลังเดียวกันเลยโอ้อวยกันเอง
อย่าไปชมพี่ทินเยอะเดี๋ยวพี่ทินเขาเหลิงน้องยูโร
ทำ
เราชมน้องยูโรดีกว่าน่ารักไหมคะ
ไม่ครับ
นี่แฟนคลับอยู่ทางนี้ขอเสียงแฟนคลับยูโรหน่อยแล้ว
ฝั่งนี้แล้วครับขอเสียงหน่อยให้
ขอบคุณครับ
ให้น้องยูโรทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่าค่ะ
เชิญ
ครับก็
เชิญครับ
ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับทุกท่านเลยครับที่มาอยู่ที่แห่งนี้ผมยูโรยศวรรธน์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
อ่า
ครับผมแค่นี้แหละฮะ
พูดถึงผลงานหน่อยฮะผลงานตอนนี้เป็นไงครับ
ผลงานตอนนี้นะครับก็มีละครออกอากาศอยู่ครับทางช่องเจ็ดนะครับผมก็เข็มซ่อนปลายครับแล้วก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องฮักหลาย My Lady ครับผมทางช่องเจ็ดเช่นกันครับ
ช่องเจ็ดบ้านหลังเดียวกัน
ครับผม
เราอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ใช่ครับ
ผมเห็นคุณร้องเพลงเนี่ยเพราะมากเลยนะครับ ไม่ว่าเธอจะเคยเป็น
วันนี้ไม่ได้มาร้องครับ
อ๋อโอเค
เขินมาก ผมจะบอกว่าเพลงนั้นผมใช้เวลาอัด
<laughs> เพราะ
ห้าชั่วโมง
โอ้ค่ะ
ห้าชั่วโมงถือว่า
ห้าชั่วโมงครับออกมาแค่ห้านาที
ถือว่าเร็วใช่ไหม
คือคือมันยากมากด้วยความที่เราไม่ใช่ศิลปิน
อ๋อ ครับ ครับ
เราเป็นนักแสดงเงี้ยพอไปต้องถ่ายทอดอารมณ์มันค่อนข้างยากครับก็เลยใช้เวลากับมันค่อนข้างนาน
อืม
ไหนๆก็ห้าชั่วโมงแล้วน้องยูโรพี่ไบร์ทขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ ตรงนี้เลยใช่ไหมอยากฟังไหมคะอยากฟังไหม
เป็นไงโดนโดนพี่ไบค์เขาแกล้งแล้วเนี่ย
โอ้ สวยแล้ว <laughs> นี่ตั้งใจว่าไม่มาร้องก็เนี่ย
ประโยคเดียวเลยประโยคเดียว
ว่าจะมาแบ่ง โอเคครับผม
ค่ะ
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอขอบคุณครับ
โอ้ อยากจะฟังทั้งเพลงเลยอ่ะพี่ทิน
สุดยอด
โอ้
อันนี้เขาก็
เล่นเอาอย่างนี้เลยล่ะ
คนของเธอ
ครับ
คนคนของน้องๆหรือเปล่าคนนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องยูโรมากที่ให้เกียรติกับ Praew Charity สองพันยี่สิบสอง ของเรานะคะ All for Love วันนี้เรามาร่วมบุญกันพูดถึงเรื่องของการให้ พูดถึงเรื่องของความรักค่ะ อยากจะให้น้องยูโรพูดถึงการให้ในมุมมองของตัวเองหน่อยค่ะ
การให้เหรอครับ การให้
ใช่ การให้การช่วยเหลือผู้อื่น เพราะวันนี้เป็นงานบุญ
ครับผมสำหรับการให้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่แห่งนี้มีกันอยู่แล้ว มีกันทุกคนอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามกำลังตามโอกาสแล้วก็ตามสถานการณ์ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับผม ก็ทุกคนให้ได้อย่างที่ทุกคนมาวันนี้
ครับ
มาร่วมงานกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้เช่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมกับแฟนคลับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เรื่องของการช่วยเหลือสังคม
ใช่ครับที่ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโอกาสด้วยเมื่อประมาณสัก สี่ห้า เดือนที่แล้วช่วงสถานการณ์โควิดระบาดหนักมาก
ค่ะ
ครับ
ผมก็มีโอกาสได้ร่วมกับเพื่อนๆร่วมไปแพ็คของไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าของใช้สิ่งต่างๆที่หลายๆคนเนี่ยช่วงตอนนั้นคือที่ทำงานหลายๆที่เนี่ยมีการกักตัวไม่ได้ออกไปไหนบางท่านก็แบบ
อืม
อาจจะได้พักอยู่บ้านไม่ได้ทำงานเลยอาจจะไม่ได้มีตังเข้ามาซึ่งเราก็
ครับ
ถือโอกาสนี้เป็นส่วนเล็กๆที่ได้ช่วยเหลือก็คือมีการแพ็คของส่งอาหารอะไรบ้างครับผม
ค่ะ
อืม ความประทับใจแล้วครับในการที่ออกไปช่วยเห็นรอยยิ้มของคนที่เราได้ไปช่วยความประทับใจตรงไหนครับ
คือประทับใจที่ได้เห็นรอยยิ้ม
อืม
รอยยิ้มของคนที่ได้รับผลกระทบ ก็คือบางคนค่อนข้างหนักหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็น
อืม
ตามข้างทางเงี้ยเราเห็นใจเราได้เห็นการที่แบบเราได้ช่วยแล้วเราได้เห็นรอยยิ้มของเขาอ่ะ
อืม
มันคือแบบความประทับใจมากๆเลยครับ
อืมนั่นหมายความว่าเราไม่ทอดทิ้งกันเนาะพอเราไปช่วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ปุ๊บเขาก็มีรอยยิ้มมีกำลังใจมากขึ้น
มากครับผม
ในการใช้ชีวิตตรงนี้นะครับ
เช่นเดียวกันกับงานในวันนี้นะคะ Praew Charity ซึ่งเราจัดมาอย่างต่อเนื่องปีนี้รายได้เนี่ยนำไปมอบให้กับมูลนิธิสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก
ครับ
แล้วก็มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
ครับ
ก็อยากจะให้ร่วมกันบริจาคเยอะๆ
ครับ
เพราะหัวใจมันสำคัญใช่ไหมคะ
อืม
น้องยูโร
ครับหัวใจมันก็ต้องสำคัญสิครับ
<laughs> ค่ะ วันนี้ก็ต้องร่วมบุญกันเยอะๆนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ได้มาร่วมงานกับ Praew Charity
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของงานครั้งนี้ที่ได้มาร่วมกับทุกท่านทุกคนที่มาแบ่งปันกันสำหรับงานนี้ก็ดีใจมากๆเลยครับ
ครับอยากจะให้แฟนๆบอกรักหน่อยไหมคุณไบร์ท
ดีค่ะ
เพราะตรงนู้นนะผมอยากผมรู้เลยว่าตรงนู้นนะแฟนๆของยูโรเห็นไหมถือป้ายไฟแบบนี้อยากจะบอกรักคุณยูโรไหมครับฝั่งนู้น
โอ้
อ่ะ
เงียบมาก
เออเออเงียบหรือหรือ
ตัวเล็กๆเล็กๆแต่ว่าเป็นการให้เหมือนกัน
เออ
ครับถือว่าเป็นการให้
อยากบอกรักไหมถ้าถ้าอยากบอกรักเดี๋ยวผมเอาไมค์ไปให้เลยตรงนี้ทีมงานเอาไมค์ไมค์ไปให้เลยไหมครับหรือจะให้เขามาตรงนี้
ไม่พร้อมกล่องเลย
หรือจะให้มาตรงนี้หนึ่งคน
เอายังไงดีคะเอายังไงดี
อ่ะเขาเขากวักเรียกแล้วเขากวักเรียกแล้ว
เขากวักเรียกแล้ว
ไม่ไม่แน่ใจว่ากวักเรียกหรือว่ากวักไปนะฮะอย่างเงี้ย
หนึ่งคน อ่ะเชิญเลยฮะ
ผมต้องไป
ตัวแทนหมู่บ้าน มาสักหนึ่งคนมาบอกรักพี่ยูโรตรงนี้เลยฮะ ใกล้ๆเลยนะครับ
เดี๋ยวได้ร่วมบุญกันก่อนนะคะ บริจาคเงินในกล่อง
อ่า
ถือว่าได้ทำบุญร่วมกับน้องยูโร
ร่วมบุญ ร่วมบุญร่วมบุญนะครับ
ได้ด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
ใช่เลย ใช่เลย
อ่ะไหนโชว์ป้ายไฟ นี
โชว์ข้างหลังด้วยอยู่เป็นนะเนี่ยอยู่เป็นอยู่เป็นรู้ว่ากล้องอยู่ข้างหลัง
่ เชิญฮะเอานี้ รวบรวมสมาธิ แล้วอยากจะพูดอะไรกับคุณยูโร จากใจของเรา ดึงพลังนั้นออกมา ดึงพลังนั้นออกมา พร้อมไหมครับ เชิญครับ
ก็อยากจะบอกยูโรว่า
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
ก็ อันนี้ก็คือเป็นตัวแทนของ Euro Family นะคะ ก็อยากจะบอกว่า รักยูโรนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ support ยูโรตลอดไปค่ะ แล้วก็ฝากละครเมนด้วยนะคะยูโรวันพุธค่ะ เข็มซ่อนปลายค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับรักเช่น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
กันครับ
ครับขอบคุณครับ
รักเช่นกันครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
แฟนๆเขาบอกรักน้องยูโรไปแล้วให้น้องยูโรบอกรักแฟนๆบ้างดีกว่า
ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ ที่รักกันมาแล้วก็ผมเชื่อว่ารักที่ทุกคนให้ผมจะมอบให้ทุกคนกลับไปเช่นกันจะตั้งใจทำงานเพื่อส่งสิ่งดีๆส่งความสุขกลับไปเช่นกันครับ
นอกจากคำบอกรักพี่ไว้ขอท่าท่าหนึ่งไงวันนี้ขอน้องยูโรเยอะเลยนะ ขอเยอะเลยท่าบอกรัก
ได้ครับ
ถ้าบอกรักหน่อยฮะยูโรจะมีบอกรักอย่างไรถ้าออกมาเป็นท่า
โอ้
ติ๊กตอกติ๊กตอก
พี่ไบร์ทไกด์นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
สมมติถ้าเป็นพี่อ่ะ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 ถ้าเป็นพี่ไว้ใช่ไหมพี่ไว้ก็นี่เลยง่ายๆเลย
ถ้าเป็นพี่ไบร์ทอ่าถ้าเป็นพี่ไบร์ทฮะ โอ
เนี่ยถ้าบอกรัก mini heart
โอเค
ทำไมทำไมพี่ทินกับน้องดูโยดูงง
อ๋อไม่ก็น่า
โอเคพี่ไบร์ทโอเค
ๆนี่ไงถ้าบอกรักพี่ทินพี่ทินถ้าบอกรักหน่อยค่ะ
รักอ่ะน่ารัก ฮะ
ถ้าบอกรัก อันเน
อ่าโอ่เคครับผม
ค่ะ
ครับก็ขอก๊อปแล้วกันนะ ฮักทุกคนนะครับขอบคุณที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับยูโรครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณยูโรครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ